สวัสดีเช้าๆ วันเสาร์จ้าเพื่อนๆ จ้า เป็นจั่งใด สบายดีสุผู้สุคนบ่จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งสาวดานอร์เวย์ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังหนาวอยู่ ทีแรกว่าถ้าแดดดีวันนี้จะไปตกปลาให้พี่น้องได้ดูเนาะ ก็ดูน้ำทะเลยังเป็นน้ำแข็งอยู่แบบนี้เลยเพื่อนๆ ดูดิ เย็นหนาวเหมือนเดิมเพื่อนๆ แต่วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธอย่างเงี้ย อู้ แดดดี แต่พอวันหยุดนะ โอ้โห ว่าจะไปตกปลาก็น้ำทะเลก็แข็งอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆ จ๋า ยังแข็งอยู่เลย ดูดู ไปได้วิวบรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝาก หนาวเย็นจ้ะ สบายดีปะจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เสียงจะดังหน่อยนะเพื่อนๆ อยู่ข้างถนน <laughs> บ้านนี้ละมนอยู่ติดถนนใหญ่ น้ำยังแข็งอยู่เลย ทะเลยังแข็งพี่น้องเอ้ย ไปตกปลาก็ตกบ่ได้ จะไปเก็บหอยก็ยัง เขาเจ้ายังบ่อัปเดตว่าเก็บได้หรือยัง มันยังไม่ขึ้นเนาะ ประมาณเดือนหน้าถึงจะไปเก็บได้หอยก็ ผักก็ประมาณกลางๆ เดือนเนาะ ผักกระเทียมก็เริ่มออกแล้ว อีกจักเดือนสองเดือนเด้อ จะได้พาพี่น้องไปเก็บผักกูด อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาหอย หยังก็แมงแคงกับไข่มดแดงเนาะ อาหารชั้นสูงชั้นเลิศมาแล้วพี่น้องเอ้ย อยากกินเด้ อิจฉาคนอยู่บ้านเด้พี่น้องเอ้ย ได้กินนั่นได้กินนี่ นอร์เวย์ก็คือจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย แข็งเกิ่งเดิ่งอยู่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ หนาว เย็นไปเบิด เขาเจ้าไปเล่นสกีกันพี่น้องเอ้ย เขาไปเล่นสกีกันช่วงนี้ นี่ละมนก็ได้เก็บแต่บรรยากาศแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ แข็งจนเทินอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่หมดเด้ มันยังสิมาอีกอยู่เด้ หิมะก็ได้ ฮอดเดือนเมษาพู้นแหล้ว หิมะลงฤดูมาอีกพี่น้องเอ้ย จักหน่อยพู้นละ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า ทักทายยามเช้าของวันเสาร์เนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเนาะ เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า รักทุกคนนะ บ๊ายบาย